สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในยามค่ำวันนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับต้นว่านมหาโชคที่หลายๆท่านอยากจะได้หัวหรือหน่อไปปลูก ซึ่งถ้าหากเราปล่อยเขาให้เจริญเติบโตไปแล้วก็มีการแตกหัวย่อยๆแบบนี้ออกมาแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานานเลยครับภารกิจในวันนี้ที่มือเย็นจะนำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านเราจะไปทำการขยายพันธุ์ว่านมหาโชคนอกเหนือจากการแบ่งหัวออกไปปลูกแล้วเราจะไปดูวิธีการที่ทำให้ได้ว่านมหาโชคจาก1หัวออกเป็น6 ถึง 8 ต้นได้อย่างไรไปดูกันครับ ผลผลิตที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็คือผลผลิตที่ได้จากการแบ่งหัวว่านมหาโชคครับเราไปลงมือทำกันทีละสเต็ปเลยก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจสันฐานของว่านมหาโชคก่อนนะครับที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือประกอบด้วยรากในส่วนที่เราเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือหัวเรามองว่าเป็นลำต้นแท้จริงไม่ใช่ลำต้นนะครับแล้วในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของก้านใบที่ยาวขึ้นไปเราจะเห็นยอดที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับซึ่งจะแตกใบใหม่ออกไปเรื่อยๆและส่วนของดอกก็จะแทงออกมาจากในส่วนนี้เช่นเดียวกันทีนี้เราไปทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับในส่วนตรงนี้ไม่ใช่ลำต้นแต่ประการใดนะครับเป็นส่วนของกาบใบที่อัดแน่นมากๆลำต้นที่แท้จริงของเขาจะมีลำต้นที่อยู่ใกล้ชิดกับรากบริเวณนี้เดี๋ยวพอเราผ่าเข้าไปแล้วเราจะเห็นตัวส่วนลำต้นที่แท้จริงของเขาในการผ่าหัวเพื่อจะขยายพันธุ์นั้นเราจะต้องรู้จักกลไกและการทำงานของหัวของเขานะครับว่าตัวลำต้นของว่านมหาโชคจะมีการแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆทีละยอดซึ่งกลไกฮอร์โมนภายในลำต้นของพืชตัวยอดที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็จะไปข่มตายอดที่อยู่ด้านข้างๆของลำต้นมิให้เกิดการงอกตามขึ้นมาครับด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราได้เห็นเพียงแต่การงอกของยอดใหม่ในขณะเดียวกันกลไกของพืชก็จะไปสร้างหัวใหม่ให้งอกออกมาแบบนี้นะครับซึ่งการรอการเกิดขึ้นของหัวใหม่เนี่ยก็ต้องรอนานทีเดียวครับเมื่อเราเข้าใจการทำงานของกลไกของฮอร์โมนพืชที่ข่มไม่ให้ตายอดที่อยู่ด้านข้างออกนะครับเราก็ต้องไปจัดการกับตัวยอดเดิมนะครับโดยการตัดยอดเดิมทิ้งครับไม่ต้องเสียดายเลยเพราะถ้ายังมียอดเดิมอยู่จะทำการข่มตายอดที่อยู่ด้านข้างเมื่อเราทำการตัดเขาออกไปส่วนนี้เรานำไปใช้ปลูกไม่ได้แล้วนะครับในส่วนนี้เราจะนำไปปลูกให้ได้6 ถึง 8 ต้นครับผมเมื่อเราหั่นลำต้นเขาทิ้งไปแล้วอย่าเพิ่งทิ้งใบนะครับเราจะนำกลับมาใช้ได้ขั้นตอนต่อมาเหมือนเราทำกับหัวหอมเลยก็คือหั่นรากออกนะครับหั่นรากออกหั่นแต่พอบางๆออกแบบนี้นะครับเราก็เอารากออกแล้วในขั้นตอนต่อมาก็ให้ท่านหาเหลี่ยมที่สามารถจะวางมีดลงไปโดยที่ไม่พลิกไปแล้วก็ทำให้มีดของเราสร้างอันตรายให้กับเราได้นะครับก็พยายามหาเหลี่ยมมั่นๆคือปกติผมจะหั่นด้านนี้นะครับแต่ว่าผมจะหั่นให้ทุกท่านเห็นว่าเราวางมีดลงไปยังไงของผมเนี่ยเหลี่ยมมันวางได้ด้านนี้นะครับเราก็จับมั่นๆนะครับแล้วก็เหมือนผ่าหัวหอมเลยนะครับลงไปทีเดียวเลยสำหรับหลายๆท่านที่กังวลว่า มีดจะไม่สะอาดนะครับก็อาจจะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ซะก่อนนะครับแต่สำหรับผมตามประสบการณ์แล้วเราใช้มีดแล้วก็เช็ดด้วยผ้าสะอาดก็เพียงพอแล้วพอเราผ่าแบบ cross section ก็คือผ่าตัดขวางลงมานะครับเราจะเห็นลำต้นที่แท้จริงเป็นรูปสามเหลี่ยมบริเวณนี้แล้วตรงนี้ก็อธิบายได้ดีเลยครับว่าที่เราเห็นอยู่ในตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ดูเหมือนว่าเป็นหัวหรือเป็นลำต้นจริงๆของเขาจริงๆแท้จริงแล้วไม่ใช่ในส่วนของลำต้นแต่ประการใดแต่เป็นกาบใบที่ทำหน้าที่เก็บสะสมอาหารแล้วก็อัดแน่นอยู่บริเวณหัวตรงนี้ทำให้เราเห็นเป็นหัวเหมือนกับหัวหอมนะครับเราจะเห็นได้ว่าส่วนที่เราตัดไปนั้นก็คือยอดที่มีฮอร์โมนนะครับแล้วก็ส่งฮอร์โมนมาข่มตายอดที่อยู่เต็มอยู่กับลำต้นตรงนี้นะครับนี่คือลำต้นแท้ของเขาและส่วนเหล่านี้ก็จะมีตายอดอยู่เต็มไปหมดเลยพอเราตัดยอดในส่วนนี้ออกไปก็ทำให้ตายอดที่อยู่ด้านข้างมีโอกาสได้เติบโตขึ้นมานั่นเองครับผมจะไปอธิบายให้เห็นจากตัวอย่างที่เราทำการปักชำแล้วทีนี้อยากให้ทุกท่านเห็นนะครับนี่คือตัวอย่างของหัวของว่านมหาโชคซึ่งเป็นหัวสะสมอาหารหรือเราเรียกว่าเบลนะครับก็จะมีการแตกยอดใหม่ออกมาอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้จากลำต้นที่แท้จริงของเขาที่มีลักษณะสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะมีตายอดอยู่ออกมากมายเลยสำหรับต้นนี้พอเราตัดยอดเดิมเขาออกไปเราเห็นไหมครับว่ากาบใบที่ทำหน้าที่เก็บสะสมอาหารก็จะมีตายอดเนี่ยครับแทรกอยู่เยอะแยะมากมายเลยเราจึงเห็นต้นนี้แตกยอดใหม่ออกมาถึง3ยอดเลยครับก็คือยอดที่1ยอดที่2แล้วตรงนี้ก็เป็นยอดที่3ล้วนแตกออกมาจากลำต้นที่แท้จริงของเขาอยู่ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงผมจะค่อยๆถอนนะครับแล้วก็ดึงออกมาให้ทุกท่านดูแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าจะมีรากติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเราจะฝืนหน่อยนะครับเห็นไหมครับรากนี่ติดยาวลงไปเลยนะครับแบบนี้เลยเราก็จะเห็นรากยาวมากๆเลยนะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับตรงซอกกาบใบที่ทำหน้าที่เก็บสะสมอาหารเดิมเราก็จะเห็นตัวยอดใหม่ออกมาเต็มไปหมดเลยครับนี่ก็คืองอกมาจากตัวลำต้นที่แท้จริงตรงนี้เห็นไหมครับเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเราจะไปลงมือกับหัวที่เราผ่าไว้แล้วไปลงมือกันเลยครับสำหรับหัวว่านมหาโชคที่เราหั่นไว้นะครับเมื่อท่านมาสัมผัสดูท่านจะพบว่ามันจะมีเมือกที่ติดอยู่นะครับเป็นธรรมชาติของต้นไม้อย่างว่านมหาโชคนะครับที่จะผลิตเมือกออกมาเราก็ทำการเช็ดนะครับสำหรับท่านที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับไม่ควรสัมผัสกับยางนี้โดยตรงเพราะจะทำให้คันเลยนะครับเราก็ใช้ใบของว่านมหาโชคนี่แหละเช็ดเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับตัวยางก็จะออกติดมาด้วยไม่ต้องใช้ทิชชู่แต่ประการใดนะครับใช้ใบของเขาในการเช็ดเลยลำดับต่อไปนะครับเราก็ผ่าหรือแบ่งหัวเขาถ้าท่านกังวลก็ให้แบ่งแค่6พอนะครับถ้าท่านเป็นกังวลก็แบ่งแค่6พอแต่ของผมจะแบ่งเป็น8นะครับเราก็แบ่งไปก่อนนะครับแบบนี้เราก็ได้เป็น4ชิ้นแล้วแต่หลายท่านถ้ากังวลว่ากลัวว่าเขาจะไม่งอกนะครับก็ให้แบ่ง4แล้วก็นำไปปลูกก็ได้แต่ของผมจะแบ่งเป็น8เพราะฉะนั้นเราจะมีภารกิจในการแบ่งอีกนะครับแบบนี้นะครับเทคนิคที่ผมใช้ก็คือแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตามไปหั่นแบบนี้ นะครับพยายามให้ทุกอันนะครับมีส่วนของลำต้นที่แท้จริงเป็นพอนะครับให้มีสามเหลี่ยมติดตรงนี้นะครับเป็นพอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ไปผ่าอีกครับนะครับต้องมีสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้คือต้นที่แท้จริงของเขาและต้นที่แท้จริงเหล่านั้นก็จะมีตานะครับเราก็ผ่าลงไปนะครับผ่าลงไปอีกครับแบบนี้เลยหลังจากนั้นให้ท่านผึ่งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้ยางออกมาให้ได้มากที่สุดระหว่างที่เรารอยางที่หัวที่เราตัดนะครับออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเรามาทำความรู้จักหรือเทคนิคในการเลือกหัวเพื่อที่จะมาทำการปลูกนะครับวิธีการเลือกหัวก็คงเลือกไม่ได้ว่าหัวที่เราดึงขึ้นมาหรือแยกออกมาจากในดินนั้นจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับหลักการเลือกให้ท่านเลือกต้นที่พร้อมสังเกตว่ามีอย่างน้อย2หรือ3ใบที่งอกออกมาแล้วและคาดการได้ว่าเขาเป็นหัวที่ใหญ่พอสมควรสาเหตุเป็นเพราะว่าจากรูปที่เราทำการตัดเมื่อสักครู่นี้ท่านจะเห็นได้ว่าหลักใหญ่ของเราก็คือเราจะนำเอาลำต้นที่แท้จริงของเขาออกมานะครับและเราจะทำให้เกิดตายอดที่อยู่ด้านข้างนั้นสามารถที่จะแตกออกมาเป็นยอดใหม่ได้ด้วยเหตุนี้ถ้าหากเราเลือกต้นที่เล็กมากแบบนี้นะครับเราก็จะได้ต้นที่แท้จริงเนี่ยเล็กมากๆซึ่งโอกาสที่จะไม่มีตายอดด้านข้างเนี่ยก็จะมีสูงเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ควรจะเลือกออกมาตัดนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเขาติดมากับต้นแม่แบบนี้เราก็จะแยกเข้าไปปลูกแบบทั้งหัวแบบนี้เลยสำหรับหัวใหญ่แบบนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้ต้นที่แท้จริงลำต้นจริงของเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่เราก็มีโอกาสที่จะได้ยอดใหม่ที่แข็งแรงมีโอกาสสูงมากๆครับพอเราทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีแล้วนะครับเราก็ตามมาเช็ดอีกนิดนึงเพื่อจะเอาเมือกนะครับออกให้ได้มากที่สุดแต่ต้องเช็ดอย่างเบามือนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าใบและหลังใบของว่านมหาโชคได้เลยเราก็แยกไว้นะครับสังเกตไหมครับว่าถึงแม้ว่าเราจะทำความสะอาดมีดที่ตัดเพื่อป้องกันเชื้อโรคในการที่จะปนเปื้อนนะครับกับตัวการขยายเนี่ยยังไงเสียนะครับก็จะมีเชื้อโรคตามธรรมชาตินี่แหละที่ปนเปื้อนแต่สิ่งที่เราซีเรียสก็คือพยายามอย่าให้เชื้อรานะครับเข้าไปทำลายเขาเพราะว่าในส่วนของกาบใบที่ถูกเฉือนเนี่ยค่อนข้างจะบอบช้ำง่ายนะครับเราก็เช็ดเขาโดยเบามือแบบนี้เช็ดไปเรื่อยๆสำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำนะครับให้ใช้มือเปล่าอย่างผมนะครับใส่ถุงมือเป็นดีที่สุดเพราะว่าตัวของเมือกต่างๆเหล่านี้ก็จะสร้างความระคายเคืองเพราะเขามีแคลเซียมออกซาเลตอยู่ในนี้นะครับสำหรับวัสดุปักชำเราก็สามารถจะใช้ทั้งพีทมอสหรือใช้ดินผสมปลูกเลยก็ได้นะครับก็เราก็สามารถที่จะเอามากรอกใส่กระถางไว้แล้วเราก็แหวกดินอย่าพยายามอย่ากดนะครับเราก็ทำให้เขาพอหลวมๆแบบนี้แล้วก็แหวกนำทางไว้สักนิดหนึ่งจากนั้นเราก็นำหัวว่านมหาโชคที่เราแบ่งแล้วนะครับลงไปแบบนี้แล้วก็กลบครับใช้มือก็ได้นะครับกดรอบข้างๆพอให้เขาอยู่พออย่าแน่นนะครับแบบนี้เลยเราจะไปทำกันอย่างรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับ 8 ต้นก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นวิธีการง่ายมากๆ เราทวนขั้นตอนกันอีกเล็กน้อยนะครับ หาหัวว่านมหาโชคที่พร้อมจะแบ่งออกมาได้หลายๆต้น หลักคิดง่ายๆก็คือเราต้องการลำต้นที่แท้จริงที่มีขนาดใหญ่ เพราะลำต้นที่แท้จริงนั้นจะมีตายอดอยู่มากมายเลยครับ สิ่งที่สำคัญประการต่อมาก็คือเราต้องเข้าใจกลไกเรื่องของการผลิตฮอร์โมนของพืช และการข่มของยอดที่จะไปข่มตายอดที่อยู่ด้านข้าง เราตัดเขาออก จากนั้นตัดในส่วนราก หลังจากนั้นก็ใช้มีดคมๆผ่าแบ่งหัวออกเป็น 4 6 หรือ 8 เอาแค่ 8 พอนะครับ อย่าถึงกับ 12 หรือ 10 เลย เพราะว่าลำต้นที่แท้จริงเขาอาจจะเสียหายได้ครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปปักชำในวัสดุปลูก รดน้ำทุกวันวันละ 1 ครั้งพอนำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไร ประมาณสัก 1 เดือน ท่านก็จะเริ่มเห็นตุ่มเขียวๆที่แทรกออกมาจากบริเวณกาบใบที่เรียงอัดแน่นตรงนี้ แล้วก็ไม่เกิน 2 เดือนท่านก็จะได้ต้นแบบนี้งอกใบออกมาให้เห็นแล้วครับเป็นวิธีการที่ง่ายและเชิญชวนแฟนๆมือเย็นทุกท่านได้ลงมือทำกันนะครับ
Okay.
ไม่ยากครับ ยืนยันครับผมสำหรับภารกิจของมือเย็นสตูดิโอต่อไปนะครับ ก็จะแบ่งหัวว่านมหาโชค แล้วก็นำมาปักชำอย่างนี้ เอาให้ได้เยอะที่สุดเลยครับพอเมื่อผมมีหัวว่านมหาโชค แบบนี้หลายๆต้นแล้ว จะมีการไลฟ์แล้วจะบอกทุกท่านก่อนล่วงหน้าเนิ่นๆครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ รวมไปถึงวิธีการขยายพันธุ์ที่สามารถจะทำได้จริงด้วยมือของท่านเอง มีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีเชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปในการแบ่งหัวว่านมหาโชคเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนี้เป็นประโยชน์กับมิตรสหายของท่านแล้วก็ช่วยแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ต้องลงมือปฏิบัติดูครับ เป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยนะครับ ในเมื่อผมทำได้ท่านก็ทำได้ครับ